เมื่อกี้นกมาทะเลาะกันอยู่หน้าบ้านพี่น้อง วัยรุ่นมามีเรื่องกันอยู่หน้าบ้าน ไปแล้ว ไปแล้ว แยกย้ายกันแล้ว ตัวหนึ่งสู้บ่ได้หนีไปแล้ว เห็นบ่ มาตีกันอยู่หน้าบ้านเฮาแหม เฮาขายบักทันอยู่นี่แหม บ่เกรงใจเจ้าของบ้านเลย ตีกันนกเขา ตีกันป๊อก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  ตัวหนึ่งสู้บ่ได้ไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้ว ธันวากำลังจะไปเป็นกรรมการ
แต่ตัวนี้ตัวตึงเลย
ตัวนี้จะตัวตึงจัดแม่นบ่ ก็เลยบ่ยอมไปแล้วเบิ่ง เป็นเจ้าถิ่น เพราะว่าหม่องนี้มันมีของกินหลาย
หนูเห็นมันเอาตีนจับหน้าไอ้ตัวที่บินหนีไป
เหรอ มันใช้ตีนเลยเหรอ มันใช้ตีนกับปากเลยนะใช่แน่ ตอดกัน โอ้ ตัวตึงจริงเว้ย ไม่กล้ามาเลย ตัวนั้นหายไปเลย ตอนตีกันเป็นตาถ่ายดีดี ถ่ายบ่ทันคิดบ่พ้อ ตัวตึงจัดมาตีเพื่อนอยู่หน้าบ้านเรา แน่จริงเอิ้นเขามาติล่ะ ไอ้ตัวนั้นมันไปไสล่ะ มันตียั่วธันวาแหม ตึงจัด ตึงจัด ใช่ล่ะ โฟกัสบ่กล้องข่อย ตึงจัดมาก ใช่ล่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอิ้นเขามาติล่ะ
ยืนนึงมันเขา
ตึงจัด ตึงจัดไปแล้ว
ยืนนึงมันเขา
ยืนนึงแม่นเขา เพื่อนหนีเลยเห็นบ่ ยืนมองแม่นอ้ายแต่ บ่แม่นบอสโจเด้นี่ นกเด้นี่ เอา เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ นี่มาตีกันอยู่หน้าบ้านเฮาแหม โอ้ย บ่อยากอายเฮาเลย นี่หน้าบ้านขายบักทัน วัยรุ่นมาตีกัน
บ้านไหนมันตีกัน
แล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว ไล่มันก่อน